สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนสารศาสตร์ประชาอุทิศพิทยาคาร คุณครู Vacharee Suwannaket นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ต่อนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาขึ้นการประมาณค่าหลักพันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปประมาณค่า เรามาลับสมองก่อน ลับสมองวันนี้ที่เจ้าขีดเส้นใต้ไว้ ขีดเส้นใต้หลักไหนแปลว่าประมาณค่าหลักนั้นนะคะไปพร้อม teacher เลย ลับสมองข้อที่หนึ่ง หกสิบห้า teacher ขีดเส้นใต้ที่หลักสิบนะคะ ข้อที่สอง ยี่สิบสี่ teacher ขีดเส้นใต้ที่หลักสิบก็คือเลขสอง ข้อที่สาม teacher ขีดเส้นใต้ที่ เลขสามคือสามสิบเก้า ส่วนข้อที่สี่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ teacher ขีดเส้นใต้ที่หลักร้อย ข้อที่ห้า ห้าร้อยสี่สิบเก้า teacher ขีดเส้นใต้ที่เลขห้าหลักร้อยนะคะ ส่วนข้อสุดท้าย แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด teacher ขีดเส้นใต้ที่หลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้หลักไหนให้นักเรียนประมาณค่าหลักนั้นเข้าไว้ teacher ให้เวลาห้านาทีนะคะ โอเคนะคะะลองทำดูค่ะ ใช้หลักเดิมเนาะ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องใหม่นะคะ การประมาณค่าหลักพัน การประมาณค่าหลักพัน อ่ะไปอ่านโจทย์ไปพร้อมๆ teacher เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้า หนึ่งพันสองร้อยห้า ข้อที่สอง สามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด สามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ข้อที่สาม เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ ข้อที่สี่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด งงไหมคะ ประมาณค่าหลักพัน แต่ตรงนี้มีแค่เก้าร้อยอ้าวเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาอธิบายในในข้อกันเนาะ นะรอแป๊บหนึ่ง ไปข้อที่ห้าค่ะ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสอง สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสอง เอาละเรามาข้อที่หนึ่งเลยไปพร้อม teacher นะคะ ยกไปหนึ่งพันสองร้อยห้า ยกหนึ่งพันสองร้อยห้าใส่ให้ตรงหลัก หนึ่งพัน สองร้อย หลักสิบไม่มีใส่ศูนย์ลงไปไม่ต้องออกเสียง หนึ่งพันสองร้อยห้า อ้าวดู ประมาณค่าหลักอะไรคะ จำ ประมาณค่าหลักพัน ขีดเส้นใต้หลัก พันเข้าไว้ค่ะหลักพันคือเลขหนึ่ง หลักพันคือเลขหนึ่ง ย้อนไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขสอง หลักร้อยเป็นเลขสองเอาดูสิคะหลักที่เราจะประมาณค่าหลักพันเพิ่มไหมจำได้ไหม ตัวที่เราดูย้อนไปมันเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่เราประมาณจะคงเดิมเพราะฉะนั้น เลขหนึ่งเพิ่มไหมคะหลักพัน อ่ะไม่เพิ่มเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งพันเหมือนเดิม ส่วนเลขสองเป็นหลักร้อย ประมาณค่าไปแล้วให้ใส่ศูนย์ หลักสิบที่เป็นเลขศูนย์ที่ประมาณไปแล้วให้ใส่ศูนย์ เลขห้าที่ประมาณค่าไปแล้วให้ใส่ศูนย์ เพราะฉะนั้นประมาณค่าหลักพันของ หนึ่งพันสองร้อยห้า ประมาณค่าของ หนึ่งพันสองร้อยห้า ก็คือ หนึ่งพัน ค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ได้ไหม ความรู้กลับมาไหมคะความรู้เดิมกลับมาแล้วเนาะพยายามจำหลักให้ได้ พยายามจำหลักให้ได้ต่อไปดูข้อที่สอง ไปพร้อม teacher สามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด สามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เอามาใส่ให้ตรงหลักกี่พันคะ เอาสามพันก็ใส่เลขสามลงไป ห้าร้อยใส่เลขห้าลงไปตรงกับหลักร้อย เก้าสิบใส่เลขเก้าตรงหลักสิบลงไป แล้วก็แปด แปดก็คือหลักหน่วย แปดคือหลักหน่วย อ่าทวน สามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ประมาณค่าหลักอะไรนักเรียน จำให้ได้นะคะประมาณค่าหลักไหนหลักพันขีดเส้นใต้หลักพันเข้าไว้ในที่นี้หลักพันก็คือ เลขสาม ดูย้อนไปข้างหลังหนึ่งหลักเพราะฉะนั้นก็ดูคือย้อนไปที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขห้า อ้าวเริ่มจำอีกแล้ว ความรู้เดิม เลขที่เราดูย้อนไปเป็นตั้งแต่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าค่าที่หลักที่เราประมาณก็จะเพิ่มอีกหนึ่งเพราะฉะนั้น หลักพัน ของ ค่าประมาณหลักพันของเลขสามเพิ่มไหมคะ อ่ะเพิ่มเพราะฉะนั้นสามเพิ่มหนึ่งเป็น สี่ สามเพิ่มหนึ่งเป็นสี่ เลขห้าที่ประมาณไปแล้วหลักร้อยก็แทนด้วยเลขศูนย์ เลขเก้าที่ประมาณไปแล้วก็แทนด้วยเลขศูนย์ หลักหน่วยเลขแปดก็แทนด้วยเลขศูนย์หลักที่ประมาณไปแล้วนะคะให้แทนด้วยเลขศูนย์เพราะฉะนั้น ประมาณค่าหลักพันของ สามพัน ห้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือเท่าไหร่คะ สี่พัน คือเท่าไหร่คะคือ สี่พัน โอเคไหมคะ อ่างงไหม ไม่งงเนาะไม่งงไปต่อเลยนะคะต่อข้อที่สามเลย อ่าต่อข้อที่สาม อ่านโจทย์พร้อม teacher เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบอ้าวใส่เลขเจ็ดตรงกับหลักพัน ใส่เลขเจ็ดตรงกับหลักพันเจ็ดพัน ต่อไปหกร้อยเลขหกตรงกับหลักร้อย ต่อไปยี่สิบยี่ก็คือเลขอะไรคะเลขสองหรือไม่ยังยี่แปลว่าเลขสองอยู่ที่หลักสิบ ต่อไป หลักหน่วยก็คือเลขศูนย์ เจ็ดพัน เจ็ดพัน หกร้อยยี่สิบ ยังย้ำอยู่ค่ะประมาณค่าหลักอะไรคะ หลักพันเพราะฉะนั้นก็ขีดเส้นใต้ที่หลักพันหลักพันในที่นี้ก็คือเลขเจ็ด เอาดูย้อนมาหนึ่งหลัก ย้อนถอยหลังมาหนึ่งหลักมาดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขหก จำได้ไหมคะ หลักการพิจารณาการเพิ่มไม่เพิ่ม หลักการพิจารณา เลขที่ดูย้อนเป็นตั้งแต่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า หลักที่เราประมาณค่าจะเพิ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเพิ่มไหม อ้าวคิด อ้าวเพิ่มค่ะถูกต้องเพราะฉะนั้นเจ็ดเพิ่มหนึ่งก็จะเป็นแปด เจ็ดเพิ่มหนึ่งก็จะเป็นแปด หลักร้อยคือเลขหกที่ประมาณไปแล้วเราก็แทนด้วยเลขศูนย์ หลักสิบเลขสองหลักสิบที่ประมาณไปแล้วเราก็แทนด้วยเลขศูนย์ ต่อไป หลักหน่วยที่ประมาณไปแล้วเราก็แทนด้วยเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นประมาณค่าหลัก ประมาณค่าหลักพันของ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ คือ อะไรคะ อะไรคะ แปดพัน ถูกต้องไหมคะ หายงงไหมยัง สามข้อแล้วหายงงยังต่อข้อที่สี่เนาะ ก็ต่อข้อที่สี่เลยนะคะ ไปพร้อมกับ teacher ข้อนี้สงสัยไหม ข้อที่สี่อ่านโจทย์พร้อมกัน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด อ่ะยกมาใส่ เก้าร้อย เก้าร้อยก็ใส่เลขเก้าอยู่หลักร้อย เก้าร้อยต่อไปหกสิบเป็นเลขหกอยู่หลักสิบ เป็นเลขหกอยู่หลักสิบเก้าร้อยหกสิบเอ็ดเอ็ดก็คือเลขหนึ่งอยู่หลักหน่วย เอ็ดก็คือเลขหนึ่งอยู่หลักหน่วยอ้าวละค่ะทีนี้ประมาณค่าหลักอะไรนักเรียน หลักพัน อ้าวหลักพันไม่มีอะค่ะ งงไหมเอาไม่ต้องงง ถ้าหลักพันไม่มีเราก็ใส่ศูนย์ไปเนาะกันลืม หลักที่ไม่มีเราใส่ศูนย์ไป ทีนี้ประมาณค่าหลักพัน หลักพันมันเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมเราก็ขีดเส้นใต้ประมาณค่าหลักพันประมาณค่าหลักไหนเขาไว้นักเรียนก็ขีดเส้นใต้เขาไว้ในที่นี้หลักพันไม่มีเราใส่ศูนย์ดูย้อนไปหนึ่งหลักก็คือหลักร้อย หลักร้อยคือเลขเก้า เพราะฉะนั้นหลักพันเพิ่มไหมคะ ยังย้ำอยู่นะคะ เลขที่ดูย้อนไปเป็นตั้งแต่เลขห้าหกเจ็ดแปดเก้า หลักที่ประมาณจะเพิ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเพิ่มไหมคะหลักพันศูนย์ เพิ่มไหมคะเพิ่มศูนย์เพิ่มหนึ่งก็คือหนึ่ง ศูนย์เพิ่มอีกหนึ่งหรือบวกอีกหนึ่งก็คือหนึ่ง หลักที่ประมาณไปแล้วก็คือเลขศูนย์หลักที่ประมาณไปแล้วก็คือเลขศูนย์หลักที่ประมาณไปแล้วก็คือเลขศูนย์เพราะฉะนั้นประมาณค่าหลักพันของเก้าร้อยหกสิบเอ็ดก็คือ หนึ่งพัน งงไหมคะ งงไหมยังย้ำอยู่นะคะหลักที่ไม่มีนักเรียนเติมเลขศูนย์ลงไปเลยแล้วก็ใช้หลักเดิม ใช้หลักเดิมก็คือถ้าประมาณหลักไหนให้ขีดเส้นใต้หลักนั้นเข้าไว้ในที่นี้ประมาณค่าหลักพันเราก็ใส่ขีดเส้นใต้ที่หลักพันแล้วก็ดูย้อนเหมือนเดิม เราก็จะค่าได้ค่าประมาณของเก้าร้อยหกสิบเอ็ดก็คือ หนึ่งพัน งงไหมคะส่วนข้อที่ห้า ส่วนข้อที่ห้า สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสอง สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสอง ที่เชิดจะทิ้งไว้ให้นักเรียนลองทำทบทวนนะคะลบทบทวนสักเป็นความรู้เดิมสักหนึ่งข้อจำได้ไหมหลักพันก็คือเลขห้าเนาะ นะดูย้อนไปหนึ่งหลักเสร็จแล้วหลักหมื่นไม่มีจำได้ไหมหลักหมื่นไม่มีก็ยกลงมาลองทำข้อที่ห้าหนึ่งข้อนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมเอาหลักการพิจารณาการประมาณค่าจดลงไปอีกหนึ่งครั้งจดแล้วอ่านบ่อยๆอ่านแล้วทำความเข้าใจนะคะสามข้อข้อที่หนึ่ง ประมาณค่าหลักใดให้ขีดเส้นใต้หลักนั้นเข้าไว้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองดูย้อนไปข้างหลังหนึ่งหลัก ดูย้อนไปข้างหลังหนึ่งหลัก นะคะตัวเลขที่ดูย้อนไปนั้นในข้อที่สามถ้าเป็นเลขศูนย์ถึงสี่นะคะ จะคงเดิม หลักที่เราดูย้อนไปนั้นเป็นตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขสี่หลักที่ประมาณค่าจะคงเดิม ส่วนหลักที่ดูย้อนเป็นเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า นะคะหลักที่เราประมาณค่าตรงนั้นจะเพิ่มอีกหนึ่งตรงนี้จำให้ได้ซึ่งหลักการประมาณค่ามันจะไปสัมพันธ์กับ ไปสัมพันธ์กับที่ฝากให้คิดนะคะในบ้านในระยะทางจำได้ไหม ในบ้านบ้านของนักเรียนบ้านเพื่อนระยะห่างกันอะไรคะสิบกิโลถ้าเดินมาถึงแค่สองกิโลมันก็คือยังไม่ถึงครึ่งเหมือนการประมาณค่าเราก็จะอยู่ในหลักเดิมไม่เพิ่มนะคะถ้ามาห้ากิโลเดินมาถึงห้ากิโลก็คือครึ่งหนึ่งคล้ายๆกับหลักการประมาณค่าเราก็จะเพิ่มหนึ่งเห็นไหมคะหรือเกินครึ่งมาถึงเลขเก้าที่เราเดินจำได้ไหม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะคล้ายๆกับหลักการประมาณค่าระยะทางก็คล้ายๆกับหลักการประมาณค่ามันก็จะเพิ่มหนึ่งนะคะคลิปหน้านะคะ เราจะพบกันใหม่ถ้านักเรียนได้การประมาณค่าหลักต่างๆตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะต่อไปหลักหมื่น นะคะต่อไปก็จะเป็นหลักแสนและหลักล้านจะใช้หลักเดิมให้นักเรียนไป ให้นักเรียนไป ทบทวนนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ